สวัสดีครับผมก็ตัวนี้จะเป็น TS 2200ครับ จะวางเครื่องมา เป็นวางเครื่อง3สูบ31แรง เป็นเครื่องยนต์31แรงครับ เครื่องยนต์3สูบ นี่ดูสภาพครับ ยางสวยครับ ยางใช้ได้อีกนาน ยางดีๆเลยเนี่ยดูยางนี่ ยางสวยทั้งคู่เลยยางยังใหม่เลยสภาพดี ดูยางหลังครับนี่ ดอกหนาๆบึกๆ ดูสภาพครับใช้งานได้ทุกระบบนะ ใช้งานได้หมด ตัวนี้เขาไว้น่าจะปั่นน้ำอ่ะ จะเป็นที่ปั่นน้ำใส่ปั๊ม หางติดหางปั่น ดูสภาพครับ มีท่อนอน ดูเครื่องเนี่ย นี่ เป็นเครื่องยนต์3สูบนะ เครื่องยนต์3สูบ เครื่องดีสตาร์ทไม่ต้องเผาหัวครับทีเดียวติดเลย3เกียร์ นี่ครับเกียร์ 1 2 3เกียร์ถอย นี่เกียร์ slow นี่ PTO บันท้าย นี่เครื่องวางมาใหม่ ตัวนี้เป็นเครื่อง31แรง รถเพิ่งมาครับ ยังไม่ได้ลงจากเทรลเลอร์เลย นี่ครับเครื่องดีไม่มีไอครับ สตาร์ทไม่ต้องเผาหัวเลย นี่ขายตามสภาพยังไม่ได้เก็บงานครับ เครื่องยนต์ 1,498 ลิตร เนี่ยเครื่อง31แรงครับ เป็นเครื่อง31แรง เครื่องดีน้ำไม่ดัน ควันไม่ไหลครับ ตามสภาพครับใช้งานได้ปกติไฟหน้าติด ได้สภาพนี้เลย นี่ 50,000 บาท อิสกิ TS อันนี้สีแดงนะ สีแดง เรามาดูอีกคันหนึ่ง นี่มีหลายคัน นี่คันนี้จะเป็นอิสกิ TS เหมือนกันนี่สีน้ำเงิน ตัวนี้ก็วางเครื่องมาใหม่ นี่วางเครื่องมาใหม่ เครื่อง3สูบ อันนี้เครื่องสภาพดีมากเลยไอ้พวกนี้ยังเป็นสีทองอยู่เลยเนี่ย ยังเป็นสีทองอยู่แป๊บเปิ๊บเนี่ยเครื่องใหม่ๆเลย เครื่องเชียงกงครับตัวนี้เขาวางเครื่องเชียงกงมา นี่ก็ยางดีครับ ใช้อีกนาน นี่ยางนี่ดูนี่พี่ นี่โป้วางนี่ยังล้นเหลือเลยนี่ ยางดีคันนี้มีหลังคา เบาะใหม่คันนี้มีเบาะใหม่ เครื่องดีไม่มีไอครับ คันนี้หม้อน้ำใหม่เลยนะคันนี้ หม้อน้ำเปลี่ยนแผงมาใหม่เลย เห็นไหม นี่ครับแผงหม้อน้ำใหม่ หม้อน้ำทำมาใหม่เลย นี่ครับ คันละ50,000เหมือนกันครับคันนี้ก็50,000 บาทเหมือนกัน พร้อมใช้ งานได้เลยครับพวกนี้ แต่แค่ว่าสภาพบอดี้ชุดสีไม่สวยแค่นั้นเองครับ นี่ดูชุดหลังครับหาง ใช้งานได้หมดครับเนี่ย พร้อมใช้งานเลยครับ ถ้าไม่ติดสภาพนะ เน้นเครื่องเกียร์ท้ายดีไม่เห่าไม่หอนเนี่ยได้เลยครับเนี่ย เงียบครับ เครื่องเกียร์ท้ายดี ไฮดรอลิกใช้งานได้ปกติครับ ขึ้นลงปกติเลย หรือจะคันนี้31แรง คันนี้35,000ตามสภาพครับเครื่องติดวิ่งได้ เกียร์ก็มีดังท้ายมีดังหน่อยๆ ตามสภาพตามราคาเลยครับ สภาพดีหน่อยราคาก็จะสูงขึ้นไปอีกหน่อย นี่ครับอาจจะมีรถกลับบ้านก็จะมีอยู่3คันนี้นะครับ รถตักเป็นเก่านอกนะครับ เนี่ยจะมีคันนี้ ก็สนใจก็ลองโทรมาดูครับ 0814936871 ก็มาดูรถได้ที่หน้าโรงพยาบาลโคกเจริญครับนี่ ผมอยู่ติดหน้าโรงพยาบาลเลยครับนี่ รถมีหลายคันพี่เก่านอกก็มีแต่เก่านอกจะราคาสูงหน่อย อันนี้เก่าบ้านจะมีอยู่3คัน ที่เห็นนี่มี3คันนี่ครับ ราคาตามที่ผมบอกเลย คันสีแดงนี่50,000อิซากิสีน้ำเงินนั่นก็50,000ครับ เครื่อง3สูบ31แรงทั้งคู่พี่ เครื่องฟิตๆเลย อ่ะสนใจก็ ทักมาครับโทรมาครับ สวัสดีครับ